ไปดูต่อมาครับ ข้อที่สี่ อ่าข้อสี่ ข้อสี่ไม่มีรูทแต่มีตัวนี้อ้าวใครรู้มั่งอันนี้เขาเรียกอะไร อ้าวเด็กม ห้า ต้องรู้เพิ่งเรียนมา เทอมที่แล้วเขาเรียกอะไรเลขอะไร เลขยกอะไร ยกกำลัง x อะไร exponential เคยได้ยินไหม เออเอ้าทุกคนมองครับ ในสมการนี้มี expo กี่ตัว สองตัวอันแรกสองกำลังอะไรเมื่อกี้ สองกำลัง x อีกตัวสองกำลังอะไรดังๆเออลบ x จำไว้นะเราเรียกว่า exponential สองตัวนี้ใช่ตัวเดียวกันไหม ไม่ใช่เพราะอีกตัวหนึ่งกำลังติดอะไรครับ ติดลบแต่น้องจำได้ไหมว่ากฎเลขยกกำลังเขาบอกว่าถ้ากำลังติดลบมันคือเศษหนึ่งส่วนที่สองกำลังอะไรครับ สองกำลัง x อ้าวเขียนเลย เฮ้ย แสดงว่าตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นส่วนอะไรกัน ส่วนอะไรกัน ส่วนกลับเราสามารถสมมุติตัวแปรได้ไหม ได้เคยทำมาแล้วข้อแรกอ้าวไหนตอบไปชื่นใจหน่อยให้ก้อนแรกชื่ออะไรไปเลยดังๆชื่อ A อีกคนชื่ออะไรครับ อ่าหนึ่งส่วน A โอ้ย เห็นไหมถ้าวันนี้เรามาติวเราก็จะรู้ว่าทำอย่างนี้ เอ้ามาแล้วครับอันแรกเป็น A ครับกลายเป็น A ตัวที่สองครับมีสัมประสิทธิ์อยู่ครับข้างหน้าดังๆครับสามอะไรน้อง สามสิบสอง สามสิบสองคูณหนึ่งส่วน A ก็เป็นสามสิบสองส่วนใครครับ ส่วน A จับเท่ากับสิบสองเลยนี่ ไม่ชอบคอรนอกำจัด A ได้ไหม ได้คูณอะไรตลอดน้อง คูณ A โอ้โหเดี๋ยวนี้มันคล่อง